สวัสดีครับเดี๋ยวสู่ช่อง Sparin907 เนาะอยู่ผมคนเดิม นี่ก็เป็นคลิปประสบการณ์ 1 ชั่วโมงใน Minecraft แล้วผม พอดีว่าเห็นน้องๆเขาสร้างเซิร์ฟเล่นกันใน Bedrock เนาะก็เลยแบบ เอ้ย ลองแวะเข้าไปดูครับผม ก็นี่จะเป็นประสบการณ์เนาะ ไปดูเลย นี่ไงนี่ร้านโหลดแล้ว เอ้ยเหี้ย Minecraft ตั้งแต่ใหม่มาภาพไม่โคตรสวยอ่ะ
อันนี้กดจอยเลย
มันทำผมกระตุกอ่ะ พี่คิดดูดิ
โอ้
มาดำ
ไอ้โม่
ได้กระดูกว่ากระตันเอากระดูกมานี่
ฮะ
เออนี่รัดขังมันไว้ตรงนี้แล้วกระตันแล้วครั้งไหนที่รัดมีกระดูกรัดจะเอามาใช้ก่อน
แล้วมันก็จะไม่เคยได้ขึ้นมาอีกเลย จริง แล้วมันก็ลงไปด้วยเลย
หิวข้าวตายได้แล้วนะ เล่น
เฮ้ยคิดว่าคนมีไม้คิดว่าไม่มีอะไรเยอะสู้ได้
เฮ้ย ไอตีวะ
ทำอะไรกันวะ
เปิดรอบสองได้เปรียบเปิดรอบสองได้เปรียบเอาของกูขึ้นมาเอาของกูขึ้นมาเอารอบสองได้เปรียบรอบสองได้เปรียบ
เฮ้ยอย่าตีกัน
เฮ้ยกูมีไม้แล้วกูมีไม้แล้วเก่งแล้ว เพีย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  เฮ้ยอิมมอรัลอิมมอรัลเฮ้ยเฮ้ย อิมมอรัลเอาตีไม่ได้วะ
What the fuck
ฮะ เฮ้ยพึ่ง ไม่ได้ตีพึ่งพึ่งพึ่งไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามึงมีขวานมึงมีขวานทุกคนมึงมีขวาน เฮ้ยมึงมีขวาน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยตะกายช่วยด้วยมึงมีขวานมึงมีขวาน
เฮ้ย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 อย่า
โอ๊ยโอ๊ย บีครับพี่ขอติ๊กพี่คืนได้ไหม
โอเคพี่ไม่ได้ของกากากูไม่
โอเค
พี่กัปตันมีอะไรจะบอกพี่
เฮ้ย เฮ้ยตะกายลงมาตีมือตายตีมือตายเพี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 ย เพีย เพียเพีย เฮ้ยเพียเพียเพีย
ไป
เพีย เพียเฮ้ยเอาของดอกมามึงเอาของดอกมา
เอ้ยเอ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงทำไม พี่จะมึงไว้นะเลยทุกคนมึงไปนะ
เอ้ยเอ้ยกูแล้ว
ไม่โอกาสไม่โอกาส
ไอ้พี่ ไม่จะตามกูถึงไหนวะ
จนกว่าจะได้เหล็กเลยเอ้ยใครตีวะ เฮ้ยยิง เอ้ยตีไม่ได้ดาวไม่
พี่ผมยังไม่ได้พี่รอแป๊บรอแป๊บปรับปรุงก่อนปรับปรุงก่อน รอก่อนรอก่อนปรับปรุงก่อน
ไม่รอไม่ให้โอกาสเข้าใจไหม
เก็บข้างเก็บข้าง
ไม่ให้โอกาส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 
น้อย
เฮีย
ไม่จะได้เอาชีวิตรอดวันไหนวะ
ลงหลุมไปมาน้อยเหรอ
ยายไอ้
เฮียมีของฮิวมีของฮิว ต้องเฮ้ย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 
เกูเข้าใจความรู้สึกของการอยู่คนเดียวแล้วว่ะมันสงบแบบนี้นี่เอง
เฮ้ย
มาด้วยพี่เอาผมไปอยู่ด้วย
ว้า
ได้พี่เดี๋ยวผมครับดาบแป๊บ
เฮ้ย
มันดูวุ่นวายจังวะเนี่ย
มันเล่นอะไรกันน่ะตรงนั้นน่ะ
จริงไม่อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเดวิดเราควรสงบศึกแล้วทุกคนเขาเริ่มรำคาญแล้วเดวิด
ไม่
โอ้
พี่กัน พี่รู้ไหมว่าพี่ฝากแผลให้ผมอะ
พี่เลือกก็เหลือหลอดหนึ่งดวงครึ่งกันตอนเนี้ยคือพี่โดนสะกิดทีขี้แตกเลยเว้ย
แต่ผมเหมือนแบบเล่นเอาชีวิตรอดเลือดครึ่งหัวใจอะตอนนี้
ครับต่ำไงวะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่บอก
จะมืดแล้วนะจะมืดแล้วนะ
มืดแล้วมากกว่า
ไม่อยู่แล้วไอ้อะ
ลาด
มีคนตัวเบอร์ที่ทิมตาย
กระโดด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 ไอ้
เดี๋ยวพี่เฮ้ยพี่
กระโดดกระโดดต่อยมันกระโดด
อีเก
ได้กระดูกแล้วพี่ได้กระดูกแล้วได้กระดูกแล้ว
เย้เนี่ยเล่นอะไรอยู่เนี่ย
ใครเขาพูดดีตรงนั้นวะเนี่ย
ตัว
เบอร์ คิวฟิโอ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 
เฮ้ยใครขุดดินวะใครขุดดินวะขุดดินวะ ขุดดินวะ ขุดดินวะ
กระโดดอยู่กับ กระโดดกับเดวิด
มันถึกจังวะ
แป๊บ
แล้วนี่คือแบบค่าของกระดูก
ตีหัวไอ้ตีหัวแมงมุมแมงมุม
ต่อยมันต่อยมัน
เฮ้ยใครรู้ของใครรู้ของใครรู้ของ
ต่อยมัน
โคตรดิโฟ
ตีผมผมจะตายผมจะตาย
เชื่ออะไรเนี่ยโอ้ยเล่นอะไรกันวะ
รวมกันเราอยู่ต่อยกันไอ้เหี้ย
ต่อยกันอย่าต่อยกัน
ไอ้เหี้ย มึงจะหยุดต่อยกันไหมสัตว์มานี่ ต่อยกันไหม
ไม่ครับ
เออ
ลาก่อน
โอ้
อยากโดนต่อยในชีวิต นี่ไม่ยอมอยู่ใช่ไหมไม่ยอมอยู่ใช่ไหมอย่าไปอย่าพี่
เออบอลให้พี่ขึ้นไปด้วยบอลพี่ไม่มีบล็อก
ได้พี่เอาไปเดี๋ยวผมโยนบล็อกลงไปให้
โอ้ขอบใจมากว่ามีบอลคนเดียวเนี่ยใจดีกับพี่ขนาดเนี่ยโอ้พี่เลยไม่คิดเลยเนี่ย
เออแล้วใครไม่รู้อะตีพึ่งอะแม่ง ยายรู้ยายรู้ใครมันตีพึ่ง
โอ้
ไอ้เหี้ยซอมบี้เกาะทอง
โอ้ซอมบี้เกาะทอง
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เด็กซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก
ไหมน่ะ
เรือ
โอ้
ออกไว้จากมือนี้เดี๋ยวนี้เลยนะพี่
อย่าตีกูอย่าตีกู
เมื่อกี้เฮียสะกิดอ่ะ
พี่
หมาดำกูหายหมดแล้วไอ้เหี้ย
กูลงน้
อ่ะออนเอานี่ไปเอานี่ไป
มาจากเช้า
ำขอบอกขอบอก
ก็ให้เห็นไงให้เห็นไงเออไม่คิดอะไรแล้วใช่ไหมพี่
ขอบอกขอบอก
ยายรู้กันใครทำเลือดผมเหลือครึ่งหัวใจเดี๋ยวมันเดินออกไปที่นั่นโดน sniper ลากไปคมๆเลย
เฮียละกูโดนปากคอเลย
เมียมีอะไรครับ
ไม่มีอะไรมัน
เนื้อซอมบี้
เดี๋ยวพี่ได้เจออารยธรรมใหม่
เฮ้ยปอนเมื่อกี้แกกินอะไรอ่ะเมื่อกี้แกได้อะไรไหม
อะไรพี่
แกได้อะไรไหม
ก็เท่าที่เห็นนะพี่
เมื่อกี้ฉันเห็นแกได้เนื้อใช่ไหม
ใช่พี่ใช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 ่
เอ้ย
เอาไม้ฉันเอาไม้ฉันเอาไม้ฉัน
ใส่ก็
ดีมาดีมา
หมดแล้วพี่ผมมีแค่นั้น
เออโอเคดีมาดีมา
การนั้นพี่ผมสู้ไม่ได้
คือ
โทรศัพท์ผมกระจอก
โอ้ยตีมันมาใส่
ตีกันไปตีกันมา
เฮ้ยพี่จะตายแล้ว
อ๋อขออภัยด้วยนะหากมีเสียงรบกวน
เก็บเลย
เฮ้ยละลาตอนนี้ฉันหิวอ่ะมีเนื้อไหม
มีซอมบี้อ่ะ
เอามา
กดยังไงนะ
คิว
เราไปหาพื้นที่ทำสร้างบ้านดีกว่า
ฉันต้องการเนื้อเพิ่ม
ไปดีกว่ามาอยู่แล้ว
อ่า
โอ้
เหี้ยอะไรวะ
อะไรวะคุณอากลัวเลยเมื่อกี้
เฮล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 
What the fuck
เฮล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 สกายช่วยด้วยสกายเดวิดบ้าไปแล้วสกาย
ข้าหิวข้าก็หายวะน่ะไอ้เหี้ย
สกาย
เฮ้ยอย่า
เอ้ย
กูไม่มี
อะไรวะ
กูไม่มีดหินนะน้อง
จะกระโดดสอนไงนะ
เฮ้ยไอ้พี่ อะไรจะทำ อะไรจะทำกู
อันนี้คือแบบ
ตายแล้วโอ้โหนิดเดียวก็เป็นยุคเหล็กแล้ว
มันจะเจียวเจียวเจียว
แล้วพี่ก็จะเป็นยุคเหล็กแทนไงน้อง
ได้พี่ เดี๋ยวพี่อ่ะเจอยุคทองผมแน่
เฮ้ย
ยุคทองเลย
โดนเก็บหมดโดนเก็บหมด
แม่
กี่โมกี่โม
ผมจะไปให้ไกลจากพวกพี่
พี่กับตายแล้วก็สุดโหดเลย ไล่ตี
เฮ้ยนี่ใคร normal David เหรอหนีดีกว่า
พี่กระตัน
อะไรเดวิด
พี่กระตันพี่กระตัน
ว่า
พี่อย่าตีคนอื่นเอาอาชีพมิ้นหรือว่าอะไรพี่
อ้าว เฮ้ยชิบหายแล้วไม่ตามมา ดีแก
กำลังถามว่ามึงจะตีเอาโล่เหรอ
เอ้ย ก็ไปขนาดนั้น เฮ้ยรัด สร้างเซิร์ฟใหม่เล่นปกติไหม
ก็ตอนนี้คือกำลังเล่นปกติอยู่ทำอะไรกันเออ
แต่พี่กระตันพี่อยากให้พี่สกายแบบกลับเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่เลย
เอางี้เดวิดเดวิดเดวิดมองหน้าพี่เดวิดเดวิดมองหน้าพี่
อะไรผมตัดต้นไม้อยู่
กูบอกให้มองหน้า
ตีโอทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่บอกให้มองหน้าเรามาเคลียร์ใจกันมาเคลียร์ใจกันเออมาเคลียร์
อันนี้คือเซิร์ฟแบบว่า PVP อะไรเนี่ย
มาเคลียร์ใจก่อนดิโอเค เราจะบอกความในใจนะโอเคไหมว่าพี่จะไม่ทำแล้วแล้วจะเมื่อกี้พี่แกล้งอ่ะเพราะพี่แบบเออมาแบบไม่เล่นกับน้องนานก็เลยแบบเอออยากเล่นกับน้องไงโอเคเข้าใจปะ
พี่นัทพี่นัท
มึงห้ามขึ้นน้ำนะโอเคไหม
พี่รัต
ทำเหรอ อุ้ย
ถ้ามันจะขนาดนี้โหลดมดปืนมาเล่นเลยดีกว่าไหม
เต็มเลยถ้ำอ่ะ
อ้าว อ้าวแล้วอะไรสองคู่นั่นน่ะ
ก็จบไปแล้วผมกับคลิป Minecraft เนาะ เป็นไงบ้างสนุกไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์เพื่อนๆดูด้วยครับผม แล้วมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ที่ล่างด้วยเนาะ แล้วคุณปั้นนะผมที่มาเป็นสมาชิกในช่อง YouTube ของเราเนาะ ก็หวังว่าจะติดตามไปนานๆนะครับผม แล้วก็ตามที่บอกครับใครที่ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยผมจะได้รู้ว่าชอบคลิปแนวนี้ผมจะได้ทำมาเยอะๆเลยเนาะ แต่ก็ตามนั้นขออนุญาตไปพักก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน พักผ่อน